เด้อว่าซั่น นอนอยู่บ้านลอยกระทงก็บ่ได้ลอยบ่มีคู่ ก็นั่งไล่ สงกรานต์ก็บ่มีคู่สิไปเล่นบ่มีไผสิสิดน้ำใส่ <laughs> ก็สินั่งอยู่บ้านคือเก่า ไล่ เหมือนเดิมไผบ่มีคู่เหงา ก็มานั่งคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เด้อว่าซั่นมานำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นนะคะเนาะอ้าวอนุสรณ์ ใช้ปากกด ให้ครับโอ๊ย พูดดีเป็นสีแก่ปาก ฉลาดมากโอเค ฮะใครก็ว่าใครก็เอา อะ เคลียร์เคลียร์โดสันข้างล่างอย่าเอาเคลียร์โดสันเหม็น <laughs> อนุสรณ์ค่ะนะคะจุ๊บจุ๊บประสันโอเคอนุสรณ์สันแบงแบงสันนานะขอบคุณค่ะแม่อย่างสูงจากจ้า กล้าขอแม่ก็กล้าให้ เออแม่ให้ไปแล้ว โดประสัน แม่ให้ไปแล้วนะแม่ต้องบอกไปไหมว่าอยู่เอาไปวางไว้บ้านกำนันไหมแม่ต้องว่าอย่างนี้ไหมหรือยังไงเอ่อคุณพ่อเป็นกำนันใช่ไหมหรือยังไงคะ เอ็มแมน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 บอบสันบอบอบอแมนบอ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 สันอ้าวกินมาดามหอมชื่นใจอ่ะเปล่าหอมสิชื่นใจดิ <laughs> มีแห้งจางอีโมจิอีโมจิน่ารัก อีโมจิอีโมจิน่ารักขอบคุณนะคะสำหรับเป็นกำลังใจให้แม่เด้อว่าสนับสนุนอนุสรณ์ว่าแล้ว <laughs> ตุ๊กตายางว่าซาน น้องก้าวหรือเปล่า น้องก้าวเปล่าทำไมวาซาน ไม่ใช่เหรอใช่เปล่าไม่ใช่น้องก้าวใครอ่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมีไม่กี่คนนะจะบอกให้เออข่อยวาซานอืมอายข่อยอายข่อยหรือเปล่า เอ่อตุ๊กตายางคนสวยเอ่อที่น่ารักอ่ะวาสนะคะเนาะเอ่อพี่มาดามนะคะน้องนี่สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอนุสรณ์ด้วยนะคะ อนุสรณ์นะคะมีแห้งจางสวัสดีจ้าสมมุติน้อยนะคะแม่สวัสดีค่ะอันนะคะสันอ่ะ อ่าพี่มาดามนะคะตุ๊กตายางโอ้โหสวัสดีค่ะ <laughs> ต่างซื้อวสัน <laughs> วสันกันเนาะอนุสรณ์วสันนะ ตาเป็นว้าวเป็นมากเลย <laughs> อนุสรณ์วสันอย่างนี้มาตุ๊กตายางเอาอนุสรณ์นะคะสันพี่มาดามสวัสดีนะครับสันเนาะพี่มาดามนะคะหมูน้อยสวัสดีจ้ามีแห้งจางสวัสดีค่ะพี่อนุอ่ะอนุสรณ์นะคะอ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณล่มโบนะคะสันขอบคุณทุกท่านนะคะสันอ่ะสิบเจ็ดแล้วสันนะสิบเจ็ดแล้วสิบแปดบอภาษานะคะเนาะอ้าวสิบเจ็ดแล้วนะคะสันขอบคุณมากเลยนะคะเป็นกำลังใจสันนะคะเนาะว่าให้เด็กคนเจ้าของอยู่นะคะขอบคุณนะคะสิบสามล้านดวงตานะคะเด้อภาษาคะมานางเป็นมูกันเด้อภาษาพี่น้องปองปายนะคะเนาะ เด้อภาษา <laughs> เอาเบิร์ดละบอกคะภาษาอ่ะโมมีแนวสิเว้าเด้อพี่น้องเอ้ย เบิร์ดเบิร์ดแนวโมแล้ว โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วพี่เจ้าคุณหนูเห็นแล้วนะพี่เจ้าคุณเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูบอกให้นะโอเคพี่เจ้าคุณลบเลย ลบเลยพี่เจ้าคุณลบเลย โอเค โอเคแล้วโอเคแล้ว โอเคลบแล้วเรียบร้อยโอเค โอ เคนะคะ เอาสันนะคะเอาคอมเมนต์นุค้างเด้อสันนะคะเอาสัน แป๊บนึงนะคะ อ่าโอเค น้องแบงค์สันเล่นสงกรานต์โดยไม่มีแป้งก็เหมือนใจแห้งๆไม่มีเธอว้ายปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งมาสัน น้องแบงค์บอกว่าอากาศมันร้อนอยากอ่อนอยากอยากอ้อนให้เธอมาสาดน้ำจากว้าย ว้ายว้ายว้ายมาสั่น โอเคนะคะวสันโอเคนะคะ เอาวสันนะคะเอาสงกรานต์นี้ขอขันเดียวขันหมากอ่ะว้า <laughs> เดิดเดิดเฮ้ยแบงค์กลับมารอบนี้ทำไม มันโดนอะไรขนาดนั้นโดนใจพี่นีป๊ะป๊ะ ป๊ะโอ้ยวสันแบงค์เฮ้ย